ทีเด็ดตาแดง วิเคราะห์ฟุตบอลวันที่ 2 กันยายนนะครับ ใครเข้ามาก็ฝากแชร์ฝากไลค์ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ มีทีมน่าสนใจทีมไหนของคุณก็คอมเมนต์มา ติดต่อสปอนเซอร์เพิ่มเติมแฟนเพจนะครับ ทีเด็ดตุงเดียวก็ดูใน playlist ในช่อง สนใจสนุกตื่นเต้นนะครับ @889is แอดไลน์ขวามือ สำหรับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือสนใจก็ไปหมั่นกันเยอะๆนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะ วันนี้เดี๋ยววิเคราะห์ยูโร ถ้าคุณไม่มั่นใจไม้ไหนก็ไม่ต้องตามนะ ทีมไหนไม่มั่นใจก็ไม่ต้องตามนะฮะ โอเค เริ่มกันที่ทีมแรกนะครับ ก็เลือกทีมที่น่าสนใจมาวิเคราะห์ให้ฟังแหละ ก็ไปพร้อมๆกันนะ อ่ะ เริ่มกันที่ฮังการีเจอกับอังกฤษนะครับ เจอกันมานานมากแล้วนะครับ ไม่ต้องไปดู ซึ่ง ฮังการีเนี่ยคือตอนบอลยูโรนี่ก็ไม่ไหวนะครับ เจอโปรตุเกสเผามา แต่ว่าเจอกับเยอรมันกับฝรั่งเศสก็ไม่แพ้ ไม่รู้ว่าฝรั่งเศสกับเยอรมันนี่ผิดฟอร์มนะ แต่ว่าอังกฤษเนี่ยคือรอบลึกๆอาจจะไม่ได้ชนะใช่ไหมพวกเดนมาร์กพวกอิตาลีนะแต่ก็เป็นรองแชมป์ ยุโรป แล้ว ก็ฟอร์มเนี่ยในช่วงก่อนหน้านะครับช่วงรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยค่อนข้างดีเลย นะครับแจ่มแมว นะครับแล้วก็ฟอร์มก่อนหน้าโอเคนะครับเรื่องรอบคัดเลือกนี่ขอให้บอกนะอังกฤษพร้อมโชว์โหดอยู่แล้ว แล้วเกมนี้คือประเด็นคือมันยิงหนึ่งเสียครึ่งมันเป็นราคาที่ พร้อมจะโดนหารได้ตลอดเวลา <laughs> เอาเป็นว่าไม่มั่นใจก็ไม่ต้องตามนะแต่ว่าด้วยขุมกำลังทีมที่ดีกว่าฮังการีเยอะ ผมเชื่อว่าอังกฤษชนะได้นะไม่ยาก อังกฤษ 2-0 นะผม ได้อยู่ได้อยู่ ฝากไลค์ฝาก Subscribe ฝากแชร์นะคนที่เข้ามานะครับเพิ่มอัลกอริทึมช่องนิดนึง นะครับช่วงนี้คือไม่รู้ YouTube เป็นไรนะ ครับกดยอดคนดูเสียเหลือเกิน <laughs> โอเคมาต่อกันที่สวีเดนนะครับเจอกับทางสเปน โดยสวีเดนเจอสเปนถ้าจำกันได้นะ วิเตอร์ลินเดเลิฟนะฮะ ฟอร์มดีเลยเจอสเปน แล้วก็สเปนเนี่ยจริงๆก็เป็นทีมที่ดีทีมหนึ่ง ก็ไม่รู้หรอกว่า เปรดี้จะได้ลงหรือเปล่านะครับถ้าเขาได้ลงนี่ผมว่าก็อาจจะลำบากในการเจาะสกอร์นิดนึง นะครับ <laughs> แล้วก็การที่เจอกับ สวีเดนเนี่ยผมว่าสวีเดนคงไม่เปิดแรกอยู่ละคงจะอุดกระจุยเหมือนที่เจอกันเมื่อก่อน แล้วผมว่าคู่นี้มีโอกาสเสมอสูงนะครับถ้าดูกันตามเหตุผลนะ คือหลายๆคนคิดว่าน่าจะสเปนถล่มได้ แต่ดูจากเกมที่เคยเจอกันล่าสุดผมว่าสวีเดนอาจจะพอลุ้นได้ก็ได้นะ หากว่าแบบ ลูกรักเปดี้ยังได้ลงแบบนี้ นะครับก็ผมเห็นบางคนบอกว่าโหเล่นดีมากนะครับเล่นเนียนตาอายุน้อยก็แล้วแต่แล้วกันนะครับ คู่นี้ผมว่า สวีเดนลุ้นได้นะครับ ลอง 0.5 ก็ได้ครับผมมันเป็นราคาที่มาแบบทรงสเปนกล้าต่อคนกล้าเลือกเชียร์นี่ใช่ไหม ยิงหนึ่งก็เรียบร้อยนะฮะแต่คุณอย่าลืมนะสเปนยุคนี้ไม่ใช่ยุคก่อน ผมว่าสวีเดนลุ้นได้ ต่อมากันที่ลิกสเตนสไตน์นะครับเจอกับทาง ลิกสเตนไตน์แหละ เจอกับทางเยอรมัน คือเยอรมันน่ะดีกว่าอยู่แล้วนะครับ คือลิกเตนไตน์เนี่ยขนาดเจอสวิตยังโดนไป5ดอกนะครับเจอหมู่เกาะแฟโรก็โดนไป 5-1 ใช่ไหม สวีเดนสวิตเซอร์แลนด์โดนไป7ลูก แล้วก็ฟอร์มเวลาเล่นในบ้านเนี่ยบางคนบอกเฮ้ยมันก็ พอได้นะครับแต่ว่าเวลาเจอทีมแข็งนี่ก็เละตลอด ส่วนเยอรมันเนี่ยคือเราก็รู้กันอยู่แล้วนะว่ากุนซือมัน ไม่โอเคอะแต่ว่าขุมกำลังทีมในภาพรวมมันโหดมากนะครับ แล้วก็นักเตะเยอรมันนี่พร้อมที่จะเอาทุกทีมนะครับพร้อมที่จะแบบ ถล่มทุกทีมนะครับเพราะว่าทีมเหนือกว่าและยิ่งเจอทีมเล็กกว่าเนี่ยผมว่าน่าจะ 4-5-0 นะครับ คล้ายๆบาเยิร์นเจอกับแบบ อาร์มิเนียบิเลเฟลอะไรพวกนี้ คู่นี้ผมว่า เยอรมันนะครับแหมจะบอกว่าบาเยิร์นนะครับ <laughs> เยอรมัน ทีมเก่งเก่งทั้งกลางทั้งหน้าทั้งหลังทั้งโกนะครับไม่รู้ว่าจะเอาตัวสำรองลงหมดปะนะแต่ตัวสำรองก็ยังเก่งเหมือนกัน อิตาลีเจอบัลแกเรียโอ้อิตาลีแชมป์ยุโรปเนี่ยล่าสุดใช่ไหมจอร์จินโญ่กำลัง top form แล้วก็ฟอร์มของบัลแกเรียเนี่ยจริงๆก็ ไม่โอเคนะเวลาเล่นนอกบ้านนะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือมันแพ้ขาดถึง 3-4 ลูกมันน้อยไง แต่ผมว่าอิตาลีเหนือกว่านะถ้าถามมุมผมอะ 2.5 เนี่ยผมว่าพอลุ้นได้อยู่นะ คะแนนที่ต้องแข่งกับสวิตนะครับ โหค่อนข้างลอยลำมาก 1-0 ก็ได้มึงเนี้ย คู่นี้ผมจัดไปครับผมนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็ยิงไป6ลูก คู่นี้ผมว่า อิตาลีมาครับผม ไม่กล้าเลือกเชียร์เท่าไหร่แต่ผมคิดว่าอิตาลีนะ ระวังแล้วกันนะอิตาลีนี่ เวลาคนเชียร์เยอะนี่มักจะยิงไม่ค่อยขาด แต่ว่าคิดว่าได้แหละแหมราคามาแพงเวอร์ขนาดนี้ ต่อมากันที่เอสโตเนียเจอกับเบลเยียมโอ้คู่นี้ต่อแพง เควินเดอบรอยเดอบรุนอะไรเนี่ยมัน เหมือนมีอาการบาดเจ็บนะอาจจะต้อง เป็นเซตตัวจริงกึ่งตัวสำรองนะครับ แล้วก็การเจอเอสโตเนียเนี่ย จริงๆผมว่าคนอื่นก็เล่นได้นะ นะครับตัวสำรองก็เก่งนะครับจริงๆเบลเยียมเนี่ย เอสโตเนียมันมาตรฐานไม่ค่อยดี แต่เบลเยียมเนี่ยประเด็นก็คือถ้าเจอทีมแข็งอาจจะลำบาก แต่ถ้าเจอทีมไม่แข็งผมว่าลุ้นยิงขาดได้แล้วเกมนี้คือต่อแพงมากด้วย ต่อแบบไม่ควรเลือกเอสโตเนียจะชัดอ่ะคู่นี้ผมเบลเยียม 3.5 เลยครับยังไงก็ต้องยิง 3-4 ลูกอยู่แล้ว 5-0 นะผม โปแลนด์เจอกับอัลเบเนียโอ้แต่ว่าทีมชาติผมนี่ทายทีไรนี่ชอบพลิกล็อกตลอด โปแลนด์เจอกับทางแอลเบเนียใช่ไหม โปแลนด์เนี่ยตัวรุกเก่งครับผมพวกเพียเทคพวก มิลลิกเลวันดอฟสกี้อะไรพวกนี้ เก่ง แต่ว่าตัวสร้างสรรค์กับตัวรับมันก็ไม่เท่าไหร่แต่วันนี้คือเจอกับแอลเบเนียผมว่าน่าจะเก็บได้ไม่ยาก นะครับน่าจะเก็บได้ไม่ยาก แล้วก็คะแนนเนี่ยจริงๆโปแลนด์ถ้าชนะเกมนี้ ก็มีโอกาสนะครับที่จะ ตามฮังการีทัน ถ้าดูตามเหตุผลนะมีโอกาสตามทัน มีโอกาสที่จะพลิกแซงได้ไหมมีโอกาสหากฮังการีเกิด สะดุดพลาดนะครับฮังการีเจออังกฤษไง คู่นี้อยู่ที่มุมมองนะโอ้แต่ว่าโปแลนด์ก็ ต่อแพงเหลือเกินแต่คิดว่ายิงขาดได้นะครับคิดว่ายิงขาดได้ คู่นี้ผมโปแลนด์ 2-0 นะครับเชื่อว่าทำได้ เลวานฟอร์มโหด และก็สุดท้ายครับสาธารณรัฐเช็กนะครับเจอกับเบลารุสคือช่วงหลังเนี่ยมาตรฐานลีกเช็กเนี่ยค่อนข้างดีมาก นะครับแล้วก็รวมถึงนักเตะประเทศเช็กเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบมาตรฐานดีขึ้นเยอะ แล้วเบลารุสเนี่ยเจออาเซอร์ไบจานยังโดนคาบ้านเลยนะฮะเจอเบลเยียมไป 8-0 เงี้ย มันก็ไม่น่าจะไหวใช่ไหม ผมว่าแค่ 2-3-0 นี่ผมว่าไม่ยากหรอกนะครับสำหรับเช็คเนี่ย แล้วก็ถ้าดูจากชื่อชั้นเช็คกับทาง เบลารุสเนี่ยมันก็น่าจะแบบ 1.5 อะไรพวกนี้ใช่ไหมยิง 1 เสียครึ่งอะไรพวกนี้ แต่การที่มายิง 2 ได้ครึ่งมันเป็นราคาที่แบบ เสียเปรียบไปนิดอะสำหรับเช็คคนไม่กล้าเลือกนะครับ ผมว่าเช็คน่าจะ 3-0 นะผมคู่นี้ นั่นแหละก็คือที่ผมวิเคราะห์นะ ใครมีอะไรเพิ่มเติมทีมไหนเด็ดๆก็คอมเมนต์เพิ่มเติมมาได้ โอเคละหมดนะครับก่อนจากกันไปก็ฝากกันด้วยนะเพื่อนๆสนใจสนุกตื่นเต้นแอดไลน์ขวามือ @889is นะครับก็ไปมันกันเยอะๆสำหรับเว็บไซต์ที่ น่าเชื่อถือนะใครมีเด็ดๆทีมไหนคอมเมนต์ไว้ได้ติดต่อสปอนเซอร์เพิ่มเติมก็แฟนเพจใต้คลิป โอเคนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับผมนะฮะสวัสดีครับ